ยัง ภันเต ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นาดานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขา
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัจจรณะสัมปันโน สุขโต สังขันติสุทันตวิธินาจิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเต ชยมังคลานินาลาคิเรงกจวรังอติมาตภูตังภาวังกิจังกมสเนวสุธารุนันตังเอตสะภวตุเต ชยมังคลานิโหเกนะคันธมติอาตสุธารุนันตังภาวันติโยชนะปะทังกุลิมมานังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปัจจริโตจิตวามุนินโท ตันเตชะปนันตพุทธกังวิพุทังมหิติอันโต อิโตปเทสวิธินาหิตวาสสะภวตุเตชยมังคลานิอัตถะ ทังพระมังวิโสติจุติมิยานาคเทนวิธินาจิตวามุนิชยมังคลานิเอ ตาปิโบ ตินติเน สรเตมตันติหิตุปัตตวานิโม ขังสุขังอธิ โม ทิมันเตปะโม ทิตาชัยยคทาโรสสิริมโต ยังมารัสจะปฏิมโตปราชโยอุโกสยังโพธิมันเต ปโมทิตาชัยยคทาอินทคณามหิสิโนชโย ปิ พุทธสิริมโต ยัง
ให้เป็นสว่าง ในดวงอาทิตย์ เรียกว่า เป็นสถานี เป็นสถานี ว่า เป็นสถานีว่า
วัดเคเลอร์ศูนย์รวมใจ ใครเคยไปหรือยังน้อง พี่น้องเราไทยรวมทำงามอีหลีออลอขอเชิญท่านแวะมา
หลวงพ่อเพชรผู้ก่อตั้ง สร้างเจดีย์สูงเสียดฟ้า ศักดิ์สิทธิ์เกินบรรยายใครขอพรบูชาสมปรารถนาทุกอย่าง
งามเอาหายแต่ถ้าลังไหลไปทั่วทุกแห่งบ้านอินแปงเพื่อปุ่นจันไว้งามแท้อีหลีเชิญน้องพี่พ่อแม่มาเห็นคืนหรือเว้นแวะมาชมใดขอพรไหวสำเร็จทุกอย่างแนวเฮาหวังเป็นจริงทุกด้านสำเร็จได้ดังขอ
การเวลา
ข อแล้วสำเร็จ
ไม่คอยใคร
หลวงพ่อเพชรเพิ่นเมตตา
เรือแพ และรถไฟ ก็ไปตาม
ก่อนท่านจะลาสังขารพาลูกหลานสร้างวัดว่าให้ศาสนา
ถ้าโอ้เอ้ หรืออือ อา ก็จะพลาด
ยาวนาน
ชั่ว
เชิญเพื่อนพ้องน้องพี่
จะโสกา อานิจจา
ไหว้เจดีย์พุทธสถาน มาเบิ่งสวรรค์บนดินยนยินแดนทิศพิมานพาลูกพาหลานมาขอพร
อ่อนซ่อนหลายวัดแค่ลืออ่อนซ่อนหลายวัดแค่ลือให้มาเจอสิหลงแจปากใจวัดกะงามทักมากะได้ไหวขอพรอีหยังกะได้ สมเหตุแม่นดังไม้พี่น้องเราไทยได้ร่วมกันสร้างรวมพลังสร้างวัดแค่ลือมามาเด้อมาเบิ่งวัดงามเชิญแวะมายามวัดแค่เลอวัดแค่เลอ
เพราะไม่มีเจตนา ที่จะตบหน้าพ่อแม่ หรือพ่อแม่ แต่การที่เด็กทำแบบนั้น ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ เรียกว่า
ขอแล้วสำเร็จ
ถามเกิดจากใจก่อน
หลวงพ่อเพชรเพิ่นเมตตา
คำว่าเกิดจากจิตก่อน
ก่อนท่านจะลาสังขารพาลูกหลานสร้างวัดว่าให้ศาสนายาวนาน
เชิญเพื่อนพ้องน้องพี่ ไหว้เจดีย์พุทธสถาน มาเบิ่งสวรรค์บนดินยนต์ยินแดนทิศพิมานพาลูกพาหลานมาขอพร
อ่อนซ่อนหลายวัดแค่เหลืออ่อนซ่อนหลายวัดแค่เหลือไผมาเจอสิหลงแจปากใจวัดกะงามธรรมะกะได้ไหวขอพรอีหยังกะได้สมเทแม่นดังไม้พี่น้องเราไทยได้ร่วมกันสร้างรวมพลังสร้างวัดแค่เหลือมาเด้อมาเบิ่งวัดงามเชิญแวะมายามวัดแค่เหลือวัดแค่เหลือ
วัดเคเลอร์ศูนย์รวมใจ ใครเคยไปหรือยังน้อ พี่น้องเราไทยร่วมทำงามอีหลีออลอขอเชิญท่านแวะมา
หลวงพ่อเพชรผู้ก่อตั้ง สร้างเจดีย์สูงเสียดฟ้า ศักดิ์สิทธิ์เกินบรรยายใครขอพรบูชาสมปรารถนาทุกอย่าง
งามเอาหายแต่ถ้าลังไหลไปทั่วทุกแห่งบ้านอินแปงเพื่อปุ่นกันไว้งามแท้อีหลีเชิญน้องพี่พ่อแม่มาเห็นคืนหรือเว้นแบบมาชมใดขอพรไหวสำเร็จทุกอย่างแนวเฮาหวังเป็นจริงทุกด้านสำเร็จได้ดังขอ
ขอแล้วสำเร็จ หลวงพ่อเพชรเพิ่นเมตตา ก่อนท่านจะลาสังขารพาลูกหลานสร้างวัดว่าให้ศาสนายาวนาน
เชิญเพื่อนพ้องน้องพี่ ไหว้เจดีย์พุทธสถาน มาเบิ่งสวรรค์บนดินยนต์ยินแดนทิศพิมานพาลูกพาหลาน
เราต้องดูตรงไหน มีหน้าผากท่านบอกว่าให้ดูสามคอ
มาขอพร
อ่อนซ่อนหลายวัดแค่เหลือ
สามคอคืออะไร
อ่อนซ่อนหลายวัดแค่เหลือ
อันนี้ผมจำมาไว้อาจารย์สอนว่า
ไผมาเจอสิหลงแจปากใจ วัดกะงามธรรมะกะได้
ดูจากหมาอันไหนที่เราจะนั่น
ไหวขอพรอีหยังกะได้ สมเทแม่นดังไม้พี่น้องเราไทยได้ร่วมกันสร้าง
หนึ่งคอคน คอคนนี้ก็คือผู้ก่อตั้งหมา
รวมพลังสร้างวัดแค่เหลือ มาเด้อมาเบิ่งวัดงามเชิญแวะมายามวัดแค่
เป็นคอทาง เราต้องดูจุดนี้
เหลือ วัดแค่เหลือ
อันที่สอง คอคำสอน คำสอนของ
ขอแล้วสำเร็จ หลวงพ่อเพชรเพิ่นเมตตา ก่อนท่านจะลาสังขารพาลูกหลานสร้างวัดว่าให้ศาสนายาวนาน
เชิญเพื่อนพ้องน้องพี่ ไหว้เจดีย์พุทธสถาน มาเบิ่งสวรรค์บนดินยนต์ยินแดนทิศพิมานพาลูกพาหลานมาขอพร
อ่อนซ่อนหลายวัดแค่เลออ่อนซ่อนหลายวัดแค่เลอให้มาเจอสิหลงเจ็บปากใจวัดกะงามธรรมะกะได้ไหว้ขอพรอีหยังกะได้ สมเหตุแม่นนางไม้พี่น้องลาวไทยได้ร่วมกันสร้างรวมพลังสร้างวัดแค่เลอมามาเด้อมาเบิ่งวัดงามเชิญแวะมายามวัดแค่โอเลอวัดแค่โอเลอ
ให้เข้าใจ ถ้าไม่เข้าใจแล้วเอาบุญไม่ได้ บางทีเผลออาจจะ
สวยๆนะคะ
สิ่งไม่ดีที่บาปก็ได้ ฉะนั้นต้องตั้งใจให้ดี วันนี้เรา
วัดเคเลอ กว้างใหญ่ศูนย์รวมใจ รวมศรัทธา เผยแผ่ศาสนา หลายปีมา สังขารเปลี่ยนแปลง
เรามองมาด้านทางขวา
ลงป่วยทันทีประมาณครึ่งปีพระมหาแสวง ฐานขันชำรุดหมดแรงพระมหาแสวงละสังขารไป อำนาจธรรมกำแต่งนำพาผู้มีบุญญาบารมีกว้างไกล ต่อมา มีหลวงพ่อเพชรสร้างวิหารสำเร็จแล้วยังสร้างต่อไป ประตูโค้งนั้นทั้งสวยทั้งใหญ่สร้างกำแพงล้อมไว้ร่วมกับผู้ใจบุญหนุนน้ำเกลือ น้ำเกลือไทยลาวน้องพี่ศรัทธามีมากล้นไหลเข้าซอยกัน
แล้วระหว่าง นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ยังภันเต ภัตตานิ โอโณชยามะ โก อิมานิ ภัตตานิ Amhākaṃ dīgharattaṃ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายเครื่องสังฆทาน บริวารทั้งหลายเหล่านี้ จงรับซึ่งภัตตาหาร เครื่องสังฆทาน ผ้าบังสุกุลจีวร พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย กาลนานเทอญ
Sabbe te rogā sabbe te bhayā sabbe te antarāyā sabbe te upaddavā sabbe te dunnimittā sabbe te avamaṅgalā vinassantu. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako.